ความไม่รู้ สร้างความเจ็บปวด โศกเศร้าและมายา ความโกรธความโลภความอวดดีความถือดีความริษยาคือผลพวงของความไม่รู้ มายาแสดงแต่เรื่องไม่ดี ล่อหลอกเรา แต่ชีวิตและความตายนั้น ไม่ต่างกัน เป็นสิ่งเดียวกัน เราต้องล้างภาพมายาออก เมื่อใดก็ตามที่ภาพมายาหายไป พวกเรา จะสามารถใช้ชีวิตได้ อย่างเป็นปัจเจก โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด ศีลสมาธิ และปัญญา การใช้หนทางความดับทุกข์หรือมรรคแปดช่วยให้กำจัดภาพมายาไปได้ เราขอย้ำกับพวกท่านว่า ด้วยการรู้ชอบ ด้วยการคิดชอบ ด้วยการเจรจาชอบ ด้วยการปฏิบัติชอบ ด้วยการเลี้ยงชีพชอบ ด้วยการเพียรชอบ ด้วยการมีสติชอบ และ ด้วยการมีสมาธิชอบ คนที่นอนไม่หลับนั้น สำหรับเขา กลางคืนย่อมยาวนาน คนที่เหนื่อย สำหรับเขา จุดหมายย่อมอยู่ไกล คนที่ ใช้ชีวิตอย่างมืดบอด และไม่เข้าใจความดีงาม ชีวิตของเขา จะมีแต่ความทุกข์ ความรู้ใดก็ตาม ไม่ว่า จะได้อ่านจากตำรา หรือถูกผู้มีปัญญาพร่ำสอนก็ตาม หรือแม้แต่สิ่งที่เราพูดให้ฟังก็ตาม จงอย่าเชื่ออะไรโดยง่าย จนกว่าจะทดสอบ ด้วยความรู้ ของตัวเองและปัญญาของตัวเองเสียก่อน
พุทธะ แล้วถ้าเราได้พบท่าน บนเส้นทางสู่การตรัสรู้ล่ะ
หากพวกท่านได้พบใคร บนเส้นทางตรัสรู้ อย่ายอมรับเขาอย่างง่ายดาย แม้พวกท่านเจอพบพุทธะระหว่างทาง ก็อย่าถูกเขาลวงตาได้ ต่อให้พวกท่าน พบพ่อตัวเองระหว่างทาง ก็อย่าให้เขาเบี่ยงเบนท่านได้ จงใช้ชีวิตของตน อย่างเป็นอิสระ อย่าได้ยึดติดกับผู้ใด
ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ไม่มีใคร ที่กล้าหาญ ยิ่งใหญ่ และเชื่อมั่นในตัวเอง เหมือนพุทธะของเราอีกแล้ว
ท่านผู้มีพระเมตตาได้เข้ามาสู่ความคิดเรา และให้ความรู้อันเป็นนิรันดร์
เขาอธิบายถึงหนทางการดับทุกข์ได้อย่างเรียบง่าย
เขาข้ามกำแพงแห่งเวลา และคิดถึงคนรุ่นต่อไปในอนาคตว่าพวกเขาควรใช้ชีวิตยังไง
बुद्धं शरणं गच्छामि।